สวัสดีครับบ่าวน้อยครับสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีบ่าวยอดแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวยอด
คือมื้อนี้นะครับบ่าวน้อยกับพาบ่าวยอดมาเที่ยวนะ
ครับผม
สิพาไปใส่มื้อนี้นะ
อ่าสิพาเข้าไปในเมือง สิพาเข้าไปเบิ่งประเทศที่กำลังพัฒนา
เออ
ปกติบ่าวยอดเคยเห็นแต่ประเทศที่พัฒนาแล้วมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาไปเบิ่งประเทศ
เออ
ที่เขากำลังพัฒนาเนาะ
และคือสงสัยตอนนี้นะ
ครับผม
เฮามายืนเฮามายืนอย่างนี้นะ
อ่าจุดๆนี้เนาะเป็นสถานีสถานีรถไฟฟ้า
ฮะคือคือบ่มีที่นั่งบ่มีหยังนะ
ที่นั่ง
เออ
คือสิเว้าว่าจักเขาสิเว้าจั่งใดเนาะคนไทยนี่เขาบ่เน้น เขาบ่เน้นแบบว่าไปไสก็ต้องนั่งไปไสก็ต้องนั่งอะนะเขาบ่ได้เน้นขนาดนั้นคือถ้าจะอยู่ในรถไฟฟ้าจะใช้รถไฟฟ้าเราต้องมีความแข็งแรงเราต้องยืนให้ได้เพราะว่าบนรถไฟฟ้าถ้ามีคนหลายเราก็ต้องยืนบ่แม่นว่าในรถไฟฟ้าเราสิได้นั่งเดะ
อืม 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 เออและและอันนี้เฮาอันนี้มันหยังอันนี้คือเฮาเฮามาเบิ่งหยังนี่
อันนี้แม่นก็กั้นบ่ให้คนนี่อ่าเลยเลยไปในในเส้นเหลืองเนาะบ่ให้คนเลยไปในเส้นเหลืองเพราะว่ารถไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วเนาะกระแสไฟฟ้ามันแรงอันนี้คือ save ความปลอดภัยให้ผู้มาใช้บริการสำหรับคนที่บ่รู้สำหรับคนที่รู้คือบ่น้อยนี่คือบ่บ่ไปใกล้อยู่แล้วเนาะ
มีไฟฟ้าบ่อยู่นี่
อ่ารถไฟฟ้ามันต้องมีกระแสไฟฟ้าที่แรงอยู่แล้ว
อ๋อคือคือนี่เพิ่นปิดไว้บ่บัดเวลารถมาแล้วเปิดแบบนี้บ่
อ่าเปิด auto เปิด auto
อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่ารถรถแล่นมาแต่พุ่นเนาะเอา
ครับผม
รถแล่นมาแต่พุ่นอันนี้ก็จะเปิดเลยแม่นบ่
เปิดเลย
เออ
auto เลย
เพิ่นคือเฮ็ดได้เพราะว่าประเทศเพิ่นก็ยังบ่ทันได้พัฒนานะ
ขั้นแรกก็ยังว่าสิให้บ่าวยอดมาเบิ่งว่าประเทศที่เขากำลังพัฒนาหรือว่าบ่ทันพัฒนานี่เขาเฮ็ดกันแบบใด
อืม
เขาสร้างกันแบบใดแบบใดเขาถึงจะเอิ้นว่าพัฒนาแล้วแล้วสิพาบ่าวยอดมาเบิ่ง
แต่ขนาดนี้ก็ยังแบบว่าอัตโนมัติแล้วอะนะเนาะ
auto auto ทุกอย่างเพราะว่าคนไทยนี่เขาจะทุกทุกมื้อนี่เขาจะเน้นใส่พวกเครื่องจักรหลายกว่ากำลังคนทุกมื้อนี้นะแม้กระทั่งอ่าปลูกข้าวปลูกข้าวซุมื้อนี้นี่เขายังใช้รถใช้อิหยังไปแล้วเนาะปลูกข้าวดำนาเกี่ยวข้าวเขาจะใช้เครื่องจักรทุกอย่างเลย
อ๋อ อืม คืออันนี้นี่เฮามารอรถบ่จะตกใจนะพี่น้องว่าเฮามายืนหยังอยู่นี่อะนะอันนั้นอันที่นั่งแบบว่าสิเป็นป้ายรถนะก็บ่มีแล้วเพิ่นมีกระจกกั้นแบบนี้อะนะมีกระจกกั้นแบบนี้นะ
อ่า แบบนี้มันมันมันเบิ่งมีมีมีความแบบความพร้อมหลายกว่านะหลายกว่าที่เราสิมานั่งอีเละเปะปะเนาะเพราะว่ารถไฟฟ้านี่มาทุกสี่นาทีรถไฟฟ้านี่มาทุกสี่นาทีเพราะฉะนั้นบ่จำเป็นต้องบ่จำเป็นต้องไปนั่งให้มันยืดมันยาว
อา อ๋อ อืมก็คือยืนรอตรงนี้เลย
แม่น
แล้วพอรถมาก็เปิดเปิดเองเลยอันนี้เนาะ
เปิดเองเลย auto เลย
โอ้ ถ้าหากว่าเราบ่ฮู้นี่เราก็จะยืนบ่ถูกเด้บ่น้อยครับบ่มากับบ่น้อยนี่เอา
อ่าถ้าหากว่าบ่รู้บ่รู้เราก็ต้องศึกษา
อ๋อ
ถ้าหากว่าบ่รู้เราอยากรู้เราต้องศึกษา เพราะว่าประเทศไทยนี่เพิ่นจะเขียนป้ายกำกับทุกอย่างอยู่แล้วอยู่บนสถานีรถไฟ
อ๋อนี่ๆๆๆๆนะ
เห็นบ่นี่
อ๋อเพิ่นจะเขียนป้ายหยัง
กรุณา กรุณายืนหลังเส้นเหลือง เส้นเหลืองก็นี่
อ๋อถ้าถ้าเราไปเหยียบนี่เด้เป็นจั่งใด
อ่าเหยียบนี่ก็คือผิดผิดกฎที่เพิ่นตั้งไว้
อ๋อจะผิดกฎ
กฎกฎเพิ่นตั้งไว้ก็กรุณาห้ามยืนยืนหลังเส้นเหลืองเนาะลูกศรให้ยืนก็จะมีนี่นี่อันนี้คือลูกศรชี้ออกนี่
อืม นี่นี่มาแล้วรถมาแล้วนี่
แม่นนี่
รถนี้แม่นบ่
รถไฟฟ้าโมโนเรล
เอาสมสมมุติเราสิขึ้นนี่ขึ้นไปไดเพิ่นมาแล้วเพิ่นเปิดเองนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดเลยครับเบิ่งประตูมันจะเปิดให้ออโตโนมัติเลย
อ๋ออ๋อจะเปิดแบบนี้เราขึ้นเลยได้บ่นี่
บ่มีคนขับ
แล้วคนขับไปไสบัดนี้
บ่มี
ฮะ
ใส่ใส่รีโมต
อันนี้นะ
แม่น
ใช้รีโมต
ออโต้
อ๋อคือจะแบบว่าไปเองเลยนี่อีหลีนะบ่น้อย
มันจะมีคอมพิวเตอร์อยู่ในนะ
แบบนี้นะโอ้คือจะไปอัตโนมัติเลยเนาะ
ควบคุมโดยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเบิ่งบรรยากาศ
อืม ไร้คนขับพี่น้อง
สถานีต่อไป นพรัตน์ Next station
ได้เลยเนี่ยจะได้เห็นมุมกรุงเทพ
นพรัตน์
อ๋อพูดแล้วบ่จะจะถ่ายข้างหน้านี่นะบ่จะยังงงเลย
ฮะ
บ่มีคนขับเนาะ
บ่มีบ่มีเพราะว่าระบบอันนี้เป็นระบบอ่าระบบคอมพิวเตอร์
อืม
นี่บอกเพิ่นจะบอกว่าห้ามนั่งเพราะว่า
ไอ้
มันมีคอมพิวเตอร์อยู่ในนั้น
อ๋ออืมเราเราสามารถถ่ายได้แม่นบ่
ฮะ
เราสามารถถ่ายได้
ถ่ายได้แต่อย่าส่งเสียงดังแล้วก็อย่าให้ติดหน้าผู้อื่น
ครั้งแรกเลยบ่น้อยนี่ที่ที่ได้แบบนั่งรถนี่นะปกติก็นั่งเคยนั่งแต่ บี ที เอส นะไอ้มีคนขับมีบ่คนขับ
บี ที เอส จะมีคนควบคุมอยู่ด้านหน้า
อ๋อ
บ่แม่นคนขับแต่ว่าคนควบคุมระบบ
เออ
อยู่ด้านหน้าเพราะว่ารถไฟนี่มันไปตามรางอยู่แล้วมันบ่ได้ใช้พวงมาลัย
อ๋อ
แต่จะมีคนควบคุมอยู่ด้านหน้าแต่ว่า
แต่แต่นี่ไร้คนคุมเลย
แต่ว่าขบวนนี้จะบ่มีคนควบคุมจะมีคนควบคุมอยู่สถานีเท่านั้น
อืม อ๋ออ๋อข้างข้างบนนี่สองเลนเนาะบ่เนาะ
แม่นไปกลับสองรางเกินว่าราง
อ๋อรางสองรางโอ้บ่ยักคิดว่ามันแล่นอยู่กลางบ่แม่นนะอ๋อ ยังไกลบ่จะเดินทางไป
อ่าไกลเติบ
นพรัตน์
โอ้คือจะคือจะมีทุก ทุกจักนาทีเนี่ยไอ้สถานีนะ
อ่าเท่าที่บ่น้อยเคยนั่งสายสีชมพูนี่ก็บ่ต่ำกว่าสิบนาทีแต่สายสีเขียวนี่ทุกสามนาทีทุกสี่นาทีเลย
สามนาทีสี่นาทีนี่มีสถานีเทื่อหนึ่ง
อ่าสายสีเขียวแต่สีชมพูนี่บ่ต่ำกว่าสิบนาที
อ๋อ
สีชมพูนี่คนจะบ่หลายเท่าสายสีเขียวเพราะว่า สายสีชมพูนี่ แล่นเส้นยะมีนบุรีเนาะมันก็อยากอยากอยากชานเมืองอยากชานเมืองแหน่เพราะว่าแต่ก่อนนี่แต่ก่อน เขตมีนบุรีนี่ยังบ่เป็นกรุงเทพเพิ่งเป็นกรุงเทพเดะ
อืม
แต่ก่อนนี่ยังยังเป็นจังหวัดอยู่นะแต่เดี๋ยวนี้เป็นกรุงเทพแล้ว
อ๋อ อ๋อ ถือว่ารวมเข้าเดียวแล้ว
แม่น
อ๋ออันนี้ก็ได้ความรู้จากบ่าวน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่ยอดก็จะบ่ขอถ่ายยาวนะถอยมาช่วงสั้นอาจจะยันรบกวนเพิ่นเนาะ
ครับ
คือจะถ่ายช่วงเวลาสั้นๆนะสัก เจ็ดแปด นาทีนะพี่น้องจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะ เออไล่คนขับ
สถานีต่อไป วงแหวนรามอินทรา Next station Outer Ring Road รามอินทรา